หนองไผ่ชาวไร่ยาสูบที่อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ วอนรัฐช่วยเหลือยาเส้นกองเต็มบ้าน ไม่มีพ่อค้ามารับซื้อ แม้ราคาจะถูกลงแล้วก็ตาม เชื่อเป็นเหตุจากภาษีสรรพสามิต ที่บ้านน้ำวิ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เกษตรกรชาวไร่ยาสูบกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากไม่มีพ่อค้ามารับซื้อยาเส้น ทำให้มียาเส้นตกค้างอยู่ที่บ้านเป็นจำนวนมากตั้งแต่ต้นฤดูการผลิต นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเกษตรที่ปลูกใบยาสูบอีกหลายสิบหลังคาเรือน ที่กำลังเก็บใบยาสดและนำมาบ่มเพื่อซอยเป็นเส้นแล้วนำไปตาก เพื่อรอจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางที่จะเข้ามารับซื้อถึงในหมู่บ้านอีกเป็นจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งชาวเกษตรกรที่ปลูกยาสูบเปิดเผยว่า ปีนี้ได้ผลผลิตค่อนข้างน้อย เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง จึงทำให้ผลผลิตไม่ดี ได้น้อยกว่าทุกปี และยาเส้นที่ผลิตเสร็จก็ไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเหมือนทุกปี โดยทางพ่อค้าอ้างเรื่องของภาษีสรรพสามิต ทำให้พ่อค้าไม่กล้ารับซื้อ จึงทำให้ทุกบ้านมียาเส้นที่ผลิตเสร็จขายไม่ได้เป็นจำนวนมาก สำหรับอำเภอหนองไผ่เดิมมีเกษตรกรที่เพาะปลูกยาสูบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครัวเรือน โดยมีพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งสิ้นประมาณกว่า แปดสิบ ไร่ โดยผลผลิตประมาณปีละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลกรัมต่อครัวเรือน สามารถสร้างรายได้ครัวเรือนละเกือบ สองแสน บาทต่อปี หรือสร้างรายได้ให้ชุมชนปีละไม่ต่ำกว่า สี่ ล้านบาท โดยนางสาวกฤษดาวรรณ จันลา อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบเล่าว่า ทุกปีจะมีพ่อค้าเข้ามาซื้อถึงในหมู่บ้านจำนวนหลายคน แต่ปีนี้มีพ่อค้าแค่คนเดียวที่เข้ามาซื้อ และเอายาเส้นไปก่อนยังไม่จ่ายเงิน ครบ สิบห้า วันถึงเอาเงินมาให้ และจะรับซื้อในราคาที่ถูกลงเรื่อยๆ ตนจึงอยากให้ทางหน่วยงานรัฐเข้าช่วยเหลือเรื่องราคาและหาพ่อค้ามารับซื้อยาเส้นที่ตกค้างเป็นจำนวนมาก ด้านคุณครูมี มาลาศรี อายุ หกสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ถ้าไม่ปลูกใบยาสูบก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร เพราะตนก็อายุมากแล้ว สำหรับการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตจนเป็นเหตุให้ผู้ประกอบการหยุดรับซื้อยาเส้น และส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จนออกมาชุมนุมประท้วงที่หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดยนายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ร่วมประชุมหารือกับแกนนำผู้ชุมนุม จนได้ข้อสรุปว่า ให้จัดทำหนังสือเรียกร้องแก้กฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีจำนวน สี่ ฉบับ ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และอธิบดีกรมสรรพสามิต โดยมีข้อเรียกร้องเพียงข้อเดียวคือ แก้ไขลดอัตราภาษียาเส้น จากเดิม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกรัม เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บาทต่อกรัม และหากจะมีการปรับขึ้นภาษีในอนาคต ขอแจ้งก่อนล่วงหน้าเป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไป แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ ได้ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐได้ช่วยเหลือในเรื่องหาคนมาซื้อยาเส้น ซึ่งความเดือดร้อนในครั้งนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และยังเป็นความเดือดร้อนต่อเนื่อง จึงอยากให้ทางภาครัฐได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านของจังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตาม ให้ช่วยนำหาพ่อค้ามาซื้อใบยาเส้น ใบยาสูบ ซึ่งทางชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ได้ผลิตและจัดทำพร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ขอร้องให้หน่วยภาครัฐได้เข้ามาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่สำหรับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดขอเป็นสื่อกลางในการแจ้งข่าวให้กับทางทุกภาคได้รับรู้และเข้ามาช่วยเหลือชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องใบยาสูบด้วย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการช่วยเหลือชาวเพชรบูรณ์ ขอขอบคุณค่ะ